พาเชิดชูชัยทิพย์ คุณยายมนทา มาไม่ถึงเหรองั้นต้องผ่านไปก่อนนะอ่า มีตัวแทนลูกหลานไหมตัวแทนลูกหลานยายมนทาเชิดชูชัยทิพย์ รู้สึกว่าจะมีเขียนต่อท้ายไว้ว่าคุณประภัยคุณปราณีเชิดชูชัยทิพย์ คุณประภัยคุณปราณีเชิดชูชัยทิพย์ขอเรียนเชิญจ้ะ เรียนเชิญเดินมาด้านหน้านี้เลยนะคุณประภัยคุณปราณีเชิดชูชัยทิพย์ คุณยายยังมาไม่ถึงแต่เอาลูกหลานก่อนก็ได้ลูกหลานมาไหมลูกหลานมาไหม ยัง เอาลำดับต่อไปเลยท่านอาจารย์บอกเอาลำดับต่อไปเลยลำดับที่สามเอาลำดับที่สามนี่มาเป็นคณะเลยนะขอเรียนเชิญคุณเตี้ย คุณแม่อุบลม่วงพาคุณปัทมาม่วงพาคุณมานะม่วงพาคุณสุจิตราจิตไพบูลย์
ช่างภาพช่างภาพ อย่าลืมนะอย่าลืมนะ
คุณณัฐพรจิตไพบูลย์
ไม่ตอนจุดเทียนด้วยนะอย่าลืม
หกท่านขอเรียนเชิญหกท่านขอเรียนเชิญจากคุณเตี้ยคุณแม่อุบลม่วงพาคุณปัทมาม่วงพาคุณมานะม่วงพา จับมือจับข้อต่อแขนด้วยกันเลยจับข้อต่อแขนด้วยกันนะแล้วก็จุดเทียนชัยนะของเรานะคุณเตี้ยคุณแม่อุบลม่วงพาคุณปัทมาม่วงพาคุณมานะม่วงพาคุณสุจิตาจิตไพบูลย์คุณณัฐพรจิตไพบูลย์ขอเรียนเชิญจับข้อต่อแขนรอโยมรอรอแป๊บนึงนู่นกำลังเดินมาเออวิ่งเลยลูกวิ่งล้มไม่ต้องลุก เออมามาเอาจับข้อต่อแขนจับข้อต่อแขนจุดสา
ด
ธุ
ู
อนุโมทามิ
ทาง
ต่อไปชุดที่สี่ชุดที่สี่ขอเรียนเชิญคุณขวัญเมืองครุฑครุฑดำ คุณจันทิมาศรีอุไรนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะ เรียนเชิญจุดเทียนชัยนะจุดเทียนชัยเป็นชุดที่สี่ขอเรียนเชิญ คุณขวัญเมืองครุฑครุฑดำขออภัยรอเรืออาจจะไม่ชัดเจนคุณขวัญเมืองครุฑดำคุณจันทิมาศรีอุไรขอเรียนเชิญชุดที่สี่ ชุดที่ห้าขออนุญาตต่อเนื่องเลยขอเรียนเชิญพันเอกพิเศษหญิงลุ่งทิวา พิมพ์สักกะ พันเอกพิเศษหญิงรุ่งทิวาพิมพ์สักกะขอเรียนเชิญจาก พันเอกพิเศษหญิงรุ่งทิวาพิมพ์สักกะ มาหรือไม่ มานะเรียนเชิญจุดเทียนชัยนะเดี๋ยวอ่ามาแล้วคุณโยมคุณโยมนะ จะได้ เรียนเชิญเพิ่มเติมภายหลังได้นะ ต่อไป ชุด ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณพรเพ็ญโคสา
เดี๋ยวค่ะ
เป็นท่านที่หนึ่งท่านที่สองคุณภัทรพรเสนาใน
เดี๋ยวพี่ถ่ายกล้อง
ท่านที่สามคุณบัวรัตน์อยู่โพ ท่านที่สี่คุณนพลดา ทิ
พี่จับอันนี้ให้ผมด้วยได้ไหม
พยนุกูลท่านที่ห้าคุณ
เอากล้องพี่
จับ
สุวรร
ได้ไหม
อันนี้วิดีโอจับได้เลยนะเออ
ณาเต่าวิเศษ นะห้าท่านขอเรียนเชิญ คุณพรทิพย์โคสาคุณ พร พัทรพรพัทรพรเสนาในคุณบัวรัตน์อยู่โพคุณนพลดาทิพย์นุกูลคุณสุวรรณาเต่าวิเศษห้าท่านขอเรียนเชิญจ้ะ
สาธุ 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 อนุโมทา มิ
สาธุสาธุสาธุ ใจเย็นๆคุณโยม อ่าใจเย็นๆ จุด นะขอให้แสงเทียนส่องชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองนะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแสงเทียนนี้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และ บูชาเทพเทวาเทวดาอ่า จุดเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวอาตมาจะหยุดสักพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้การจราจรติดขัด ถ้ามีเทียนชนวนอีกสักอันหนึ่งก็จะดีมาก แต่ว่าเราเตรียมไว้อันเดียวไม่เป็นไร
แมวแมวถือให้หน่อย ถือไว้เฉยๆเขาอัดวิดีโอ โอเค แมวถ่ายให้พี่ตรงนี้หน่อยดิตรงเนี้ยเดี๋ยวพี่จะ อ่ะถ่ายให้แล้วเดี๋ยวส่งไปให้
กล้องดูกล้องนะ
ครับช่วงนี้ขออนุญาตน้องๆทหารนะน้องๆทหารขออนุญาตไปเอาถาดมาสักคนละหนึ่งใบ แล้วก็เอาน้ำดื่มตอนนี้รู้สึกว่าคุณโยมจะกระหายน้ำพอสมควรถ้าได้ยินเสียงไปถึงน้องๆทหารที่มาช่วยบริการขออนุญาตนะขออนุญาตน้องๆทหารได้นำน้ำดื่มน้ำปานะ น้ำสมุนไพรต่างๆ หรือเป็นน้ำเปล่ามาด้วยนะเอามาเสิร์ฟนะ ท่านศรัทธาสาธุชนภายในเต็นท์นี้นะมันอากาศมันอบอบนิดนึงนะอบอบนิดนึงก็น้องๆทหารช่วยหน่อยลูกช่วยหน่อยช่วยเอาน้ำมาเสิร์ฟใจอ่อนดา คุณเรียมชุดชุดชิดชิดชูวงศ์ พันเอกพิเศษหญิงรุ่งทิวา ไปแล้วนี่มีหรือมีอีกเป็นเป็นเจ้าภาพอีกขอเรียนเชิญตามรายชื่อก่อนแล้วกันพันเอกพิเศษหญิง ก้อนกลางสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก้อนเล็กหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแผ่นทองแผ่นใหญ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทและ แผ่น ดวงแผ่นดวงนะแผ่นยันดวง เก้าสิบเก้าบาทและ แผ่นทองแผ่นเล็กตามกำลังศรัทธาขอเรียนเชิญด้านหน้ากองอำนวยการนะด้านหน้ากองอำนวยการได้เลยนะครับด้านหน้ากองอำนวยการเพื่อที่จะบูชาร่วมนะร่วมหล่อพระ กับ ญาติธรรมทุกๆท่านในเวลานี้นะเรียนเชิญด้านหน้าเลยนะโมทนาสาธุที่เดินทางมาจากที่ต่างๆ
ขอน้อมอนุโมทนาบุญด้วยเจ้าค่ะ สาธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทา มิ
ขออนุญาตขออนุญาตเรียนเชิญคุณมริวันคุณพิ คุณพิพิ พิชาญ คุณพิชาญจารุพันธ์คุณมริวันคุณพิชาญจารุพันธ์ขอเรียนเชิญจุดเทียนมงคลจุดเทียนมงคลขอเรียนเชิญคุณมริวันคุณพิชาญจารุพันธ์ ขอเรียนเชิญจ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้แล้วขอเรียนเชิญช่างภาพกล้องใหญ่กล้องเล็กถ่ายภาพเยอะๆนะลูกนะขออนุญาตงานนี้งานสำคัญจริงๆญาติธรรมเหล่านี้แหละจะได้มาร่วมกันสร้างสำนัก ที่พักสงฆ์ของเราให้เจริญรุ่งเรือง
เจริญพรนะคุณกิ่งแก้วคุณทวีสอกันชนะใจ บ้านกิ่งบุญนะลุงอีทจากดวงแก้วเจริญพรนะ เอาชื่อนำนำนำมาเชิญมาจุดเทียนชัยร่วมกัน แล้วก็ อนุโมทนาคุณบัวผันแสนงามเนาะอันนี้เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ก่อนบวชเดี๋ยวเชิญจุดเทียนชัยด้วยคุณโยม อนุโมทนาร่วมกัน
โอเค อาจารย์จดรายชื่อไหมผมก็ได้ เรียนเชิญจุดเทียนจุดเทียนชัยจุดเทียนชัยโยมอ่าเพื่อนพระอาจารย์บอกว่าเรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกันก็เรียนเชิญจุดเทียนชัย อ่าเรียนเชิญจุดเทียนชัยคนละหนึ่งคนละหนึ่งก็พอนะโยมนะเดี๋ยวชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองมากเกินไป มันจะ เอ่อมันจะหยุดไม่อยู่ไม่ใช่อะไรเอาหลายแท่งนะเอาแท่งเดียวพอ เรียนเชิญคณะที่เดินทางมาจากฉะเชิงเทราแปดริ้วนะแปดริ้ว ได้มาร่วมจุดเทียนชัย สักหนึ่งแท่งนะสักหนึ่งด้ามเรียนเชิญคณะแปดริ้วมาเรียนเชิญส่งตัวแทนมาก็ได้หรือจะมาด้วยกันทั้งหมดก็ได้มาเลยเชิญเชิญจ้าไม่ต้องพูดกันมากไม่ต้องพากกันนานคนแปดริ้วพูด ง่ายๆพูดคล่องนะพูดคล่องทำบุญคล่องไม่ต้องกลัวมาเลยคุณโยมยังไม่หมดคุณโยมเหลือไว้หน่อยนะโยมอย่าจุดเยอะ เดี๋ยวบอกว่าเออไม่มีใครแล้วฉันจุดใหญ่เลยห้าแท่งเลยคนเดียวเออคณะแปดริ้วขอคณะแปดริ้วหน่อยเออคณะแปดริ้ว คณะแปดริ้วมีคณะไหนอีกที่จะให้เกียรติไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะคณะคลองสามวาเราก็มีจุดไปแล้วเนาะ คณะบ้านเราคณะบ้านเรา หนองแซงมีไหมมีไหมมีมามามาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลวันนี้ต่อไปอาตมาภาพจะได้นิมนต์พระ
เอาไม้เอาไม้ที่จิตที่จิตไม่มีไม่มีหน้าหน้าสวย
ครับลำดับต่อไป ขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียงนี้กราบอาราธนาพระเถรานุเถระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สาขาวัดนา นาหลวงทุกรูปทุกองค์เลยครับและพระที่เดินทางมาใน เอาเฉพาะพระที่มาจากสาขาวัดนาหลวงขอนิมนต์ขึ้นสู่อาสนะเพื่อจะทำการเจริญพระพุทธมนต์ในเวลานี้เอาเฉพาะ พระสงฆ์ที่เดินทางมาจากสาขาวัดนาหลวงนิมนต์ทุกรูปเลยครับจากวัดนาหลวง นิมนต์ขึ้นเจริญพระพุทธมนต์ในเวลานี้ขอกราบอาราธนาขออนุญาตใช้เครื่องขยายเสียง ต่อไปเป็นรายชื่อสำคัญนะเป็นรายชื่อสำคัญ คุณโยมตั้งใจอนุโมทนาสาธุเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินทั้งหมดนี้ ขออนุโมทนาคุณโยมมนทาเชิดชูชัยทิพย์ นางสาวประภัยเชิดชูชัยทิพย์นางสาวปราณีเชิดชูชัยทิพย์และคณะนะและคณะ ได้ถวายจตุปัจจัยทำการหล่อพระมาในเวลานี้เป็นจำนวนเงิน รวมค่าปิดทองพระด้วยนะจำนวนเงิน สี่แสนบาทขออนุโมทนาสาธุ
สาธุ สาธุ สา ธุ
สา ธุ อนุโมทา มิ
ต่อไปอีกหนึ่งคณะ ขออนุโมทนา ในจิตเจตนาเป็นกุศลของพันเอกพิเศษหญิงรุ่งทิวาพิมพ์สักกะ พันเอกพิเศษหญิงสุขฤทัยวิ วิฤทัย วิโรจน์ยุทธ พร้อมคณะ ได้ร่วมเป็นประธานในการสร้างพระประธานในวันนี้อีกจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองอาหนึ่งแสนยี่สิบเอ็ดบาทสา
สาธุ
ธ
ุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ
ขออนุโมทนาอีกหนึ่งคณะ อีกหนึ่งคณะในเวลานี้ที่มาส่งรายชื่อมาขอขอบคุณ บริษัทจำกัดสินทรัพย์รุ่งเรืองผ้าใบเฟอร์นิเจอร์แอนด์
พี่ครับ พี่ครับเดี๋ยวพระจะเดินทางนี้ นิมนต์เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านจะเดินทางนี้
ครับผม
ขอขอบคุณบริษัทจำกัดสินทรัพย์รุ่งเรืองผ้าใบเฟอร์นิเจอร์แอนด์สตีลจำกัด
แต่ แต่ว่าเดี๋ยวพระจะช่วยดูว่าถ้าโยมถ้าโยมที่เรียกมาทำพิธี ว่าง ถ้าจะนิมนต์ท่านเดิน
โดยคุณช่อทิพย์
ครับผมแต่พอท่านเดินก็เดี๋ยวเดี๋ยวกันกันโยมให้นิดหนึ่งว่าอย่าเพิ่งเข้ามาแป๊บหนึ่งให้ท่านเดินผ่าน
จัน เตี้ย นาเขต ร่วมบริจาค เป็นเจ้าภาพโรงครัวมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
สาธุ
สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ